การพอกสมุนไพร เข่าสมุนไพร การพอกสมุนไพรในผู้ที่มีอาการปวดเข่าเป็นทางเลือกหนึ่งในการรักษาที่มีประสิทธิภาพ สามารถลดอาการปวดเข่าลงได้ สามารถทำได้โดยนำยาพอกมาวางที่บริเวณเข่าข้างที่มีอาการปวด แล้วนำตัวยาสมุนไพรลงบนแผ่นสำลี พอกทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วนำทิชชู่เปียกเช็ดเพื่อทำความสะอาดบริเวณที่พอกยา จากนั้นประเมินอาการปวดเข่า ส่วนประกอบและสรรพคุณของสมุนไพรพอกเข่า ไพลมีสรรพคุณแก้ฟกช้ำ เคล็ดบวม แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย ดินสอพองสตุมีสรรพคุณใช้ฆ่าเชื้อและลดการอักเสบ ผงขมิ้นชัน มีสรรพคุณ แก้ฟกช้ำ บวม แก้ปวดข้อ แก้เคล็ดขัดยอก ผงตะไคร้ มีสรรพคุณ แก้อาการปวดตามข้อ ผงผิวมะกรูด มีสรรพคุณ ยาขับลมในลำไส้ ช่วยขับระดู ผงใบมะขาม มีสรรพคุณ ยาแก้ไอ เป็นยาระบาย ขับเหงื่อ ผงใบเปล้า มีสรรพคุณ แก้คันตามตัว ยาบำรุงธาตุ ประโยชน์ของการพอกเข่า หนึ่ง กระจายเลือดบริเวณเข่า ทำให้เพิ่มการไหลเวียนเลือด สอง ช่วยลดอาการติดขัดของข้อเข่า ลดอาการเกร็งตัวของกล้ามเนื้อและเส้นเอ็น สาม ช่วยลดอาการบวม แดง ร้อน บริเวณเข่า ข้อห้ามและข้อควรระวังในการพอกสมุนไพร หนึ่ง ไม่พอกในผู้ที่มีแผลเปิด สอง ไม่พอกในผู้ที่แพ้สมุนไพรที่อยู่ในส่วนประกอบของยาพอกเข่า สาม ไม่พอกบริเวณที่มีอาการของโรคผิวหนังทุกชนิด ผิวหนังที่มีการติดเชื้อหรือแผลเรื้อรัง